ทุกคนครับ วันนี้จะมารีวิวบ้านยายผม บ้านผมดูบ้านยายที่ไม่ได้ลงคลิปนานก็เพราะเนี่ย นี่อาจวันเสาร์น่าจะได้ลงวันจันทร์ ทุกคนดูรีโมทนะ รีโมทผมจะเปิดทีวี ดู ไอ้เคียรีโมท ฝุ่นขึ้นนี่ใช่ไหม อ่าฮะ อ่านี่นะ ทีวีอยู่นี่นะ กดนะ แปะอือหือ พี่กูไม่อัด ไม่ขึ้น สงสัยมันยังออกกล้องฮะ เออ มาเรามาดูตูนกันดีกว่าเรามาดูการ์ตูนกันดีกว่า ใครว่าผมมันยาอ่อน ผมขอบอกเลยว่าเผือกครับ โหทุกคนโคตรเก่า โอ้ทุกคนดูข้างบน โห โหข้างบนข้างบน เดี๋ยวเปิด
คุณพี่ไอติมแท่งนี่จะช่วยจัดการคนร้ายได้ยังไงกันน่ะ
อ๋อหายแล้วหายแล้ว
เห็นแบบนั้นก็คือโจนาเฮกซ์เป็นคนอันตรายที่สุดคนหนึ่งในจักรวาล
อืม
แต่นายต้องละลายเขาออกมาก่อน
แบ็คแมนว่ะ เดี๋ยวข้ามตอนนี้ไปนะคุณ
ไม่ใช่ว่านะ
เดี๋ยวทุกคนดูที่นอนโอ้โห
นี่คือ
โคตรมุ้งมิ้ง
นี่จะรู้จัก
ได้กลิ่นแบบโคตรเชี่ยเลยเออใช่ทุกคนดูนั่นอืม
เอา ฉันขอแนะนำให้นายบอกฉันมาว่าเหตุใดฉันจึงถูกแช่แข็งผมว่าคุณเอ็กซ์มีคำถามนะครับ
แล้วถ้ามีเสียงการ์ตูนรบกวนก็ขออภัยครับไม่มีอะไรทำแล้วจริง
แบทแมน ผมเป็นพวก
ๆถ้าผมจะกลับพรุ่งนี้เช้ามืดน่าจะถึงประมาณวัน
ยาเข้าใจใหม่ เราพบคนกลุ่มน้ำแข็งตอนที่เรากำลัง
จันทร์นะฮะ
เข้าบ้านของเขา
มีพัดลม
เราขุดคุณขึ้นมาแล้วดึงคุณไปไว้ที่ห้องประชุม
ไฮเทคก็เฮีย โหทุกคน
Justice League คุณถึงไปอยู่บนรถไฟอวกาศ
ดูนั่น ดูนั่นอื้อหือ
ใช่
โคตรหล่อ
ตอนนั้นฉันกำลังไล่ตามจับโจรขโมยม้าไปเรื่อยๆตอนที่พายุหิมะถล่มและตกลงไปในรอย
นั่นคือพ่อกูหรือว่า ปู่กู
ความทรงจำหลังจากนั้นสับสนไปหมดคุณเฮกซ์ครับที่คุณต้องรู้ตอนนี้ก็คือพวกเราติดอยู่ในขบวนรถไฟที่โดนคนร้ายนิสัยไม่ดียึดไว้ได้นะครับ
ไม่รู้ฮะ อืม แล้วดูรูปพวกนั้น
ข้าขอโทษคนร้ายที่จะไม่ได้เรื่องโจร
น่าจะมีรูปพ่อ พ่อผมอยู่แล้วก็รูปปู่ผมอยู่แล้วก็โดเรมอนน้อย
ผมเคารพ
เดี๋ยวตัดไปฉากอื่นบ้างดีกว่า เสียงเดินบนไม้แบบคลาสสิก หน้าบ้าน
ผมจะอยู่ที่นี่นะและตัดแว่นซะเลย เพราะฉันไม่เห็นเงาใครสัก ระวังนะเฮกซ์
อืม เดี๋ยวผมจะพาไปดูห้องครัว